ผู้มักโยมักย่อนผู้มักฟ้อนโยย่อนฟ้อนซอยกันเด้อ ยกแรกแหกหมานครับไหวอ้อย่อคู่ลำลึกถึงคุณบิดามารดาผู้ยำเขามกผู้จกเขาป้อนครับคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับหมอลองหมอลำมือนี้สู่สายหูสายตาพี่น้อง ดีกะยาเฝ้าย่องนะครับมือนี้ลำมวนไก่ว่าลูกกูลำบ่มวนไก่ว่าหลานกูคือเก่า อย่าว่าแต่แนวแหลกคู่ลำกับพ่อได้อีแม่ก่อย แม่นว่าคนนายแม่นว่าคนนายขอกราบไหว้ละสาก่อนหัวที่เดียวว่ามีครูสอนก่อนทำอย่างแท้หมอลำนี้ต้องมีครูสอนสั่งหมอลำนี้ต้องมีครูสอนสั่งสิเฮ็ดหนังสู่เรื่องคือดำดังกันเมื่อนี้นั้นก็เลยกล่าวว่าหา นี่นั้นก็เลยกล่าวว่าหาขอบูชาบุญคุณเกื้อกูลผมไว้ในวันนี้สิมีการร้องแอวว่าเดี๋ยวใดให้ได้ละดีขึ้นเลื่อนเขาย้ำผมเบาแปรปันบาลีย้ำผมเบาแปรปันบาลียาสุมีแนวข้าเรียนผ่านคงรอขอบอนไหวบิดาพ่อแม่ผู้เพิ่นบังเกิดเก้าผมได้ใหญ่มาต่อมานั้นคือคุณพ่อผู้สอน ดังนั้นคือคุณพ่อผู้สอนคืออาจารย์สายทองผู้เคยสอนสี่มีความรู้กับผู้สอนก่อนแต่งประดานแปลงซอยแล้วผมได้โด่งดังขอให้ท่านละโปรดอยู่สุขขี ให้ท่านโปรดอยู่สุขขีให้เพิ่นมีความสุขอเลนคนทั้งกายขอพรไหวมาเด้อมาซอยยายสิทธิ์ผู้น้อยเสียเปแก่เขาทั้งหมอเท่าเจ้าแม่ธรณีคุณภาษีไตรรัตน์ซอยสู้ผมไว้กับคุณไทยละเทวาทุกแห่ง คนไทยเทวาทุกแห่งผู้มีฤทธิ์เดชกล้ามาท่อนลำแง่งลำสอดเจียงยาสีลอยทั้งเสียงให้สำเนียงมีวอนละผู้ฟังลำเกิดมาเด้อท่านเทวดาว่ายอดประนมก่อนเก้าเอิญเชิญท่านยนลงคงเกียรติคายเทวโลกทั้งมวลพระอิศวรอะไรเมฆลายนแก้วเทวทั้งไตมหลวงเจ้าปู่ ทั้งไตมหลวงเจ้าปู่มาซอยสู้พวกข้ายามหลอมโอลำวายทุกกำไตแผ่นบาดาลทั้งวิญญาณอารักษ์เลาะองค์พุ่มพื้นยืนเคียงไกลพวกใจทุกเมื่อในคณะเมื่อนี้ประชันโตแข้งก่อนทุกรอบล้อมออบปองสลิกาทั้งคาถาดินท้องนี่ซอยป้องผมไว้ในหัวข้อธรรมขันแปดมือคนปังสะเอื้อนหลงเกิดนางมองพอดอบน้อมกบกราบวันท่าปูชนียานั่งสู่อันเหมือนเกียงเสียงลำกาให้ไหลมายาวๆลำกาให้ไหลมายาวๆผู้สาวลงได้ป้อนยำรองใส่แค้นเรียบแลนแควนในโลกโลกาคุณครูบาอาจารย์สู่แนวมวลพร้อมมาน้ำล้อมน้ำล้อมยำลำรองเอวน้ำล้อมยำลำรองเอวสมองใสดังแก้วให้แววขึ้นเล่นเขาเล่นเขาให้แววขึ้นเล่น เอา ไหวอ่อย่อคู่ครับยกที่แหลกแหกที่หมัน บ่สบประมาทบ่ ลื่นพอกอคู่นะครับยกใส่เก่าเท่าใส่หัวเอาไว้คุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ขออนุญาตฝากก่อนพี่น้องก่อนรับเพื่อนอีกเจ้าก่อนครับ ผ่านพ้นลงไปผลงานก่อนไหวคู่นะครับช่วงนี้ขออนุญาตรับเพื่อนฝากก่อนพี่น้องอีพออีแม่เฮาหน้าเวที โอ้ยเดนางชาติต้องการทหารไปปกป้องรักษาแดนแหลมทองบ่อนพี่น้องให้โยเพื่อให้โลกได้หูว่าไทยกาก็แกงคำสั่งแจ้งออกข่าวใช้จากกันจนถึงวันหมายนัดขัดทหารเกณฑ์แล้วหัวใจแป้วนอนเฮือนหมอนหมนสามสิบปีผ่านผลบอกเคยเข้าคัดเกณฑ์ย่างอ้อมลินเป็นมูเก็บหัวโกสิงูขึ้นมาเข้าขัดกายหลายรุ่นผมมารุ่นเพื่อจับเป็นทหารของคนในบิงถือธงออกหน้าก่อนหมู่ล้มออกหูเจ้าเจ้าฝึกซ้อมก่อนง่ายผู้บวชให้ทหารไม่ผิดไปผิดวินัยฝึกผลบ่อทนหมอนี่ โทษทีนี่พ่อหมวดพ่อจ่าผมอ่อนผมมาละผมขอพักแหง จากคำฟังผมสีแจงขอกินข้าวแดงจากสองสามจาน ทหารต้องแข็งบึกบึนอย่าแข็งอย่างอื่นงานก็ต้องเป็นงานผู้ฝึกด่ากองกังวานอะไรทหารถึงทำอ่อนแอจากครับวินัยผมรู้ทหารต้องสู้เหนื่อยไม่เคยแค่ ร่างกายผมมันอ่อนแต่เสียยังไงก็แล้วแต่ขอพักเอาแหงรอบบ่ายฝึกจะตอนบ่ายสามบ่ได้อาบน้ำจนว่าตาเวียนแดง ร่างกายจนบ่มีแนวแข็งเบิดเรี่ยวเบิดแรงภายนอกภายในจะให้ฝึกปืนฝึกคนละปืนคกปืนคนละยิงไกลยิงไกลพ่อจะจะฝึกไปถึงไหนแต่นั่นเกือบที่ใส่ก็ห้าหกกิโลจนผอมโซ่มาเป็นทหารคงฝึกน้ำเขาน้ำดงนี่นักปีนักยามได้ตีสามตื่นละเสียงเอินพ่อแต่ผมนี่แย่ตื่นบ่ท่านการโมก็รายงานตัวละโซคนเบิดแล้วส่วนว่าผมยากน้ำค่าสีเขียวทั้งค่าปวดเงินต้องสายเกือบมองเกี่ยวขาส่งของยานรายงานทั้งเหรียญหอบส่งผมทหารคงขอรายงานตัวมาช้าใช่ว่าผมไม่กลัวผมข้าแต่งตัวละใส่เกือบไม่ทัน ถ้างั้นให้จะไปยึดพื้นแล้วออกไปยืนตากแดดครึ่งวัน ตกลงเป็นไงก็เป็นกันผมเมียบลงดันยึดพื้นหลายทีอีกสองปีสมไก่หลายเด้มีแต่เตขาตึมยามมือเศร้าตื่นขึ้นทหารคงเอ๋ยบ่เคยพ่อเข้าหนึ่งมีแท้แต่ก็หงย่างยุ่งยังจิทอทหารยังสุขสำราญในรักออกนอกกรม นายดีเพื่อนทหารมันตมก็กลับเข้ากรมกระจำคุกเจ็ดวันโทษฐานไปไหนไม่บอกจะไปข้างนอกไม่มารายงานจึงถือโกนหัวประจานแถมไปฮือฐานคำสั่งบอบอจำเป็นก็บังคับขืนคำสั่งจำเป็นก็บังคับขืนคำสั่งสาได้หวังหากอายทหารคงจงรออยากพบพ่อให้ไปไม้กบกองก็หรือว่าของขวัญพี่อยากส่งแรงใจอายคิดว่าลายเขียนจดหมายน้อยตัวในกลุ่มในกล่องมาบอกเป็นน้องของปีในจดหมายบอกอายป่าย้ายโถมวยแห้งปีสี่แกงลาพักเจ็ดวันเฮาจะมาเจอกันอย่าลืมเนื้อสู้นายหมู่เรียกให้เขาแถวมาพร้อมกันแล้วซ้ายขวายืนตรง สองโมงยืนเขาลบธงสามสีไตลงธงชาติของไทยไว้ทหารคงบอกให้เอามือลงกะมาสากะโมก็ไผบ่เป็นบ่หูทหารกาก็เสือถึงเลือดเนื้อชีวิตยอมพี่ให้มันสมศักดิ์ศรีเราไทยทหารกาเราไทยทหารกา เออจะเป็นมาเฝ้าดีเนาะ บอกว่ามาล่ำมาล่ำอย่านำมาหลายนะอย่านำมาหลาย เดี๋ยวสิเมื่อหาอยู่ดอกสิเมื่อหาอยู่ ขอบพระคุณครับ สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่กระเทยยาน เอาได้ครับฝากตอนพี่น้องยกที่แหลกแหกที่หมันครับเล็กๆน้อยๆ ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบคุณรางวัลนำชัยด้านหน้าเวทีขออนุญาตลองอวยพรทีมงานเจ้าภาพผู้สร้างนำทำบุญผู้เสียสละเงินเสียสละค่ำครับเสียสละเข้าน้ำนะครับจัดการจัดงานขึ้นในมือนี้นะครับกิ่ง คุณกิ่งเอาเงินน้ำไอแล้วเนี่ย ไม่ยังซีโบซีเบยังอยู่บาทเนี่ย ฮะ ทะเลาะวิวาทปรับหนึ่งแสน แต่ถ้าแหลนไม้เขาไม่ปรับจักบาทดอกแหลนไม้เซินตามสบาย แต่หัวคำอยู่หน้าห่านจะได้พ้นนี่ผมไปรายงานแล้วล่ะ เด็กๆมาจักเสียไปใส่ เขาปลาขึ้นไหนพูด เอาขออนุญาตลองอวยพรทีมงานเจ้าภาพครับก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิมอบหน้าที่ต่อสำหรับคุณกิ่งนะครับ อันนี้โนเพิ่นว่า ศรัทธาคือความมั่น สัจจา ได้ ตั้งโต มือนี้โนคุณพ่อ เสียสละเข้าน้ำเงินปลอมเจ้าพล้ำกัน ใจสะอาดอีกซ้ำ บ่มีสิ่งมัวมอง ผมสิขอแถมพร ก่อนสิลำนบไปนา ผมได้มาถึงแล้ว หลดดีใจ ยม เป็นพระเดชพระคุณ แต่ปางหลังขังก่อนพุ่น เฮาได้สร้างเจ้าร่วมกัน ให้คุณพ่อเฮานั้น ให้คุณแม่เฮานั้นมีอายุวันนะ ให้สุขภาละสู่อันนเพียงพร้อม มีคนมาลุมล้อม ชัยโย ห้อง เปล่า สมกับใจเจ้าข้าว ได้ทำทานทรงให้ สุมเสือญาติกา ผลพลาก็ให้ได้สมดังใจหวังเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ ให้สุโข สุขัง ดังพรนผมว่าโอ ทั้งสีสัญญาได้เศร้า ให้สดใส อยู่คือเก่า อย่ามีความโศกเศร้าใจเจ้าไอ้ซื่นบาน ละมวนเจ้าท่านไปแล้วให้ไหลหลังกลับคืน อันว่าเงินเรือทองอย่าได้เขื่อนนอทั้งใส ท่านไปแสนนั้นก็ให้ ไหลขึ้นมา จากสิบล้าน เศร้าล้านกว่า ไม่ยังบัดนี้มายืนยิ้มไม่ค่อยอยู่ คอยกระเขินเป็นอยู่ได้มายืนยิ้มไม่ค่อยก็ได้ ยังสงสัยป้ายอย่าบอกเขาว่าทะเลาะวิวาทปรับแสนหนึ่ง แต่ว่าขันไปทะเลาะวิวาททั้งเพศเขาบ่ปรับดอก ทั้งสีสันอย่าได้เศร้า ให้สดใส อยู่คือเก่า อย่ามีความโศกเศร้าใจเจ้าไอ้สิ้นบาน ละมวนเจ้าท่านไปแล้ว ให้ไหลลังกลับคืน อันว่าเงินเรือทองอย่าได้เขื่อนนอทั้งใส ท่านไปแสนนั้นไกล ไหลขึ้นมาจากลานกว่า ความเจ็บหัวหรือปวดท้องให้หนีเป็นเจ้าห่างไกล อย่าเป็นบัดอย่าเป็นไข้ให้เจ้าอยู่แบบสุขี ให้เจ้ามีเงินทองนั่งกินนอนใส ละขันมีหลาย ละขันมีหลาย ก็ปันให้ โจหมอลำใส่น้ำเน มีหลายเยอะบ่แม่ ปันหมอลำใส่แน่เด้อ ขายเข่าว่าหันเป็นจังไดเนาะได้หลายบาทเยอะบ่ แต่ว่าบางส่งก็สิลุกไปน้ำเลขกัน <laughs> ลากขันมีหลาย กับปันให้ สาวหมอลำใส่น้ำเน ขอเพิ่งบุญคุณพ่อ ขอ เพิ่งบุญคุณแม่ บารมีเนาะเพิ่นกวงเอ้ย ผมขอ หอย แม่นเกี่ยวแขน ผมขอ หอย แม่นเกี่ยวแขน ว่าเด้อแฟน โอ้ย โอ้ยเด้อแฟน เด้อ ง สาธุเด้อคุณพ่อครับ คุณแม่เจ้าภาพกับพี่น้องเจ้าภาพรวมวันนี้ผู้สร้างนามทำบุญให้จงมีแต่ความสุขความเจริญครับคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินครับคิดทองให้ได้ทองร่ำรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปครับความเจ็บอย่าสิได้ความไข่อย่าสิมีก็แล้วกันครับสาธุ เอาช่วงนี้เดี๋ยวยกย้อนนาทีต่อสำหรับคุณกิ่งครับบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาพี่น้องเขามวลซืนกันต่อนะครับขออนุญาตบอกกับผู้สาวสักคน มาล่ำเฉยๆกับผู้สาวมาเฝ้าจะเสน่ห์แห้งไหลโอ้ อุกไหล ว่าจังไดก็เท่า เจ้าจะใส่สั่นหลายข่อยข่อยคืดน้ำ ข่อยเป็นห่วงเลย
หวงเขาสมบ
แต่ว่า แต่ว่าขาคือเป็นสองสีทั้งเทิงคือขาวอยู่ทั้งล่างคือดำ
ธรรมดาล่ะบ่แม่นเต้นตากแดดวังเว้นนะบ่
มองเป็นก็คือจะบ่เห็นกัน
<laughs> อายกที่แดกแขกที่หมานกับก่อนสิไปหนามาหลังกับขออนุญาตคนมักมวนมาซืนขออนุญาตน้ำพี่น้ำหนองสะก่อนหมอรองหมอลำค่ะพี่น้องขึ้นหานสูงลงหานต่ำค่ะก่อนสิพาพี่น้องเจ้าพี่น้องมวนก็ต้องมีการไหว้อ่อย่อคู่เนาะพี่น้องเนาะฝากตอนเป็นล่ำก่อนประโยคให้อีพ่ออีแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้มานั่งฟังล่ำมื้อนี้ฝากตอนกระตาหมากแม่ยาผู้มานั่งฟังล่ำน้ำกันแล้วกันเด้อ เอ้คือยิ้มใส่กันดีแท้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเมื่อน้ำกันซะเด้อ โอละนอ ไปหยังละบัดนี้
หมอลำมีลิงลำเราคือยังหนี
เอาละจังว่าคันละสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆังรัตนัง แล้วจังมาคุณเอ๋ยครู คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ทางคุณศีลคุณหาเจ้ามาปกมาบังจงมากังมาเลือม จงมากังมาเลือม ย่ำลำ ดอง โอ้ยละน้อ ถ้าคุณเอ๋ย ก่อนสิไปหนามาหลังขออนุญาตไปอ่อย่อคู่สะก่อนกับเพื่อบ่ลืมพุทธบ่ลืมคุณคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความดู ก็ไปอ่อย่อคู่เพิ่นมาไหว้เพื่อหยังไหว้เพื่อระลึกถึงกับพระคุณพ่อพระคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทผู้ให้ความรู้ให้วิชาสะก่อนกันละกันค่ะ ถ้าแม่นมาเด้อชายถ้าแม่นมาแล้วก็ชายผู้สาจุดขากาจิงย่อมือผู้พนมก่อนวันกากาววันละกาวกูบัดพระดอนกังตึงไฟลำเดฟังอะไรเนี่ยค่ะมาลำจะแก่กันแข่งในการสาธุเด้อคุณครูบากาจะในส่งพรยามโกคุณพุทธโปคุณธรรมโมเจ้าโมเจ้าคุณสังโฆไว้ต่อย่อพระกลกากุมคุณละแก้วไว้สามขุดตักน้ำทั้งแม่ธรณีขุดตักน้ำทั้งแม่ธรณีเสด็จมาทันทีรักษาตนขาคุณขันหาให้มังอารมณ์ถ้าสิได้ลมไปเลยนะมีคนหล่นเลื่อนไหลนมนำว่าคุณพ่อปีตานบนำว่าคุณพ่อปีตากำลังคุณมารดาดบผ่าแรงเศร้าทางผู้เฒ่าตายายปู่ย่าคอยมังสอยคำคืนนี้บ่ลำไหวคุณพ่อไหวคุณแม่จนตลอดทุกกรรมไตออกเดือตกยังเอามือยกใส่หัวตัวน้อมคุณเทียนพร้อมคู่กายออปองชักบอนไอสิ้นดินป่าหยัดยอลำให้เจ้าให้จุกหูคนลำให้เจ้าให้จุกหูคนละก็ไอเสียงลำโยนยาวไก่เดือไก่เจ็บเลือไข่วัดไอ้ยาได้พาคอยก็บุข้าผมเกียงกับก่อนสาตัวทอนละคุณถูกคุณเทียนสาธุทอนคุณถูกคุณเทียนลำแข่งขันสังเวียนให้เลียนไปบ่ถึงกิ่งลำก็อันใดขอไอ้ก้อนปังนี้เฮงปังนิ่งหญิงชายแนมสองเอาไอ้คนควัดมองยำเศร้าจากนี้ลำเมื่อนี้ฉันเก่งเกินเขาลำเมื่อนี้ฉันเก่งเกินเขาขอให้มีสังเศร้าเลือดคนบนไฟคนไก่ไก่ไหลมาออ่างคนมาปังสอดจากกันหญิงจอจมพาว่าพระสินละกาลำแอกอาแอกไทยเขาทาคือคักพอดังแม่คอยสมเป็นนางกักเป็นนักแก้วลำจินจางทั้งคู่กลางกระเรือกลางคู่โตกันคู่ตรงกระตามันเมตปะบกขกะกุมออกโปโปกองเมาให้น้ำกุมเลือมหัวเลือมหัวให้น้ำกุม เลื่อมหัว กันนี่แหละพี่น้องยกที่แรกแหกที่หมานไหวอ่อย่อคู่ เพิ่นจังว่าเฮียนมีพ่อกับกองมีคู่ขจีปูมีว่าปูศาสตร์ยังหาเหลี่ยมหาลายเนาะแม่เนาะแม่นอีหลีคุณนายโบราณเพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดที่ลบล้างคุณครูบาอาจารย์แม่นสิโด่งสิดังปานใดก็ตามสร้างแม่นสิดำสิด้วยปานใดก็แล้วแต่แต่ว่าผลสุดท้ายภายรุ่นกระเสื่อมซ้ำลงเป็นของธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้วสาวธิดามาหอนมาถึงแล้วจังสี่พอยกใส่เก่าเท่าใส่หัวเอาไว้สะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการบ่ประมาทหยาดคุณเรียนเชิญคนมักมวนคนมอหยานหัวลูกปอนน้ำกันสะก่อน คอยเป็นคอยไปค่ะคอยกินคอยเมาคอยเดามันจังคอยพี่แห้ง ลำประยุกต์ไหวคู่แล้วแล้วบานนี้เตอร์อย่างเดียวได้บานนี้เด้อขอบพระคุณมากๆนะคะ ถ้าแม่นมาเด้อชายถ้าแม่นมานักชายฟังเด้อเจ้าอีแม่เขานั่งดอกเบอร์ในเฮาทั้งสองสู้กันละขันแข็งต่างคนอยู่คนเนี่ยละคนที่คุณท่าสารเพิ่นไปบ้างละตาเพียบาไทยมาปัดดีไอ้น้อมาปาดความดูปัญญามันนี่สาวที่ดาตัวจริงคักแน่บ่มีพี่เด็กไปบ่มีเบ มีเบหอดมือวันใหม่มาแล้วเด้อคุณยายเชิญเจ้ามาเบิ่งทายเบิ่งเสิงลูกไผ่มองจะโซทอที่เตรียมของสมมาขันยาพอใจเลียงแห่งลำจางหากินสอกำตัวกระดำจังหม้อภายนอกไปที่สนทุกอยากล้นจังได้เที่ยวมาลำทุกอยากล้นจังได้เที่ยวมาลำให้พี่ดำมาขออ้างเป็นพอใจน้องเศร้าหามองแนวเดมันมอละเศร้าหามองแนวเดมันมอละคันไม่สีนะนวลลงไม่สาสำนีสำนีไอ้ทีหน้าจังเดือเกินจังเดินไอ้ทีหน้า จังเดิน ลำก่อนประยุกต์เอาใจทุกเพศทุกวัย เมื่อนี้มาแบบหาซิบหาซิบ เอาใจทุกเพศทุกวัยเนื่องจากว่าวันนี้นะคะถ้ามีการทะเลาะวิวาทปรับหนึ่งแสนบาท พี่น้องเฮาหักกันแพงกันเด้อ สนุกสนานด้วยกันอย่างเต็มที่วันนี้เจ้าภาพใหญ่ใจดีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดีเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งทีมงานเจ้าภาพพ่อแน่ค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดทีมงานเจ้าภาพนะคะ แม่นมาแน่นอแม่นมาแน่นอยุคสมัยน้องสุเมื่อนี้เมื่อนี้มันต่างเก่าเขาหลังซุ่มคนฟังนั่นก็บอกคือเก่าผู้หนึ่งมักสิ่งผู้หนึ่งมักยาวมักบอกคือกันมักเทมาละมักคนละอย่างไม่ตาตังฟังคนละแนวสิเหตุจังได้แล้วจังสิถือใจเพิ่นลำเต๋อเทินเจ้าใส่เสียงแค่ลำเต๋อเทินละเจ้าใส่เสียงแค่ก่อนแอนเพิ่นมาบ้านนอกเต้นมาบอกกระเทิงถีบเทิงโหยจะตามใจโตบ่ถือใจขดาสีนาวาคนโอคนลำสีนาวาคนโอคนลำมาบ่จากมาลำนางฟังบ่ป้าบ่เห็นเพิ่นยากขอฟังเพราะเพลงมีแต่เป็นกันเองถือใจจังต่อดีละนอยามเก่งยามเมานี่ละนอยามเก่งยามเมาเพลงแรกเขาอาจารย์เพลงตำสั่งบ่เก่งใจเพิ่นนางปังลำก็มีรู้ตนเพิ่นในตีผู้เพิ่นจากมาเบิงท่านพ่อเพิงของสินแสดงเพิ่นก็มาออกแสง วางมวยให้คน เบิง ขอลองขอลองเลยลายขอลองขอลองเลยลายได้โปรดเห็นใจเจ้าภาพสักทีหมอลำจ้างมาให้เบิ่งฟรีหมอลำก็จ้างมาให้เบิ่งฟรีเครื่องดื่มก็ฟรีก็ยังมาตีกันใส่ เสียเงินละเสียงานคนจัด เสียเงินละเสียงานคนจัดบ่ไม่ที่ร้องมาละให้หมอยิงชายบอกคนให้งานเพิ่นเสียหายขี้หมอเด้อผู้ใดใจห่างบ่ละอำหมอนเมาละให้มีสติเฮ็ดให้ทนที่เรื่องไม่ดีอย่าทำรู้ตนคนจ้างหมอลำอยากให้เพิ่นคิดนำจากงานก็หนักพอแหงขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพขอเป็นละตัวแทนเจ้าภาพบอกให้ท่านทราบยามลำแสดงมวนมันให้เมื่อคืนสอดแจ้งสามัคคีฮักแพง บองดองนอ องพี่ เชิบเชิบ